เมืองแมนเชสเตอร์ เมืองอุตสาหกรรมที่ใครๆรู้จัก ไม่ได้มีแค่ดนตรีร็อกหรือวัฒนธรรมเท่านั้น แต่ฟุตบอลต่างหากที่ทำให้ชื่อของเมืองนี้ดังไปทั่วโลก เพราะที่นี่คือบ้านของสองทีมคู่ปรับตลอดกาลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและแมนเชสเตอร์ซิตี้ เรื่องของแมนยูเริ่มต้นในปีคศ 1878 ในนามทีมเล็กๆ ของพนักงานรถไฟชื่อนิวตันฮีทสโมสรเกือบหายไปเพราะปัญหาเรื่องเงิน แต่มีนักธุรกิจเข้ามาช่วยไว้ และเปลี่ยนชื่อเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในปี 1902 สนามเหย้าที่ชื่อโอลด์แทรฟฟอร์ดเปิดใช้ในปี 1910 และกลายเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของทีม ตั้งแต่นั้นมาสโมสรนี้ก็มีทั้งความสำเร็จและความเจ็บปวด ในยุคของแมตต์บัสบี้ แมนยูสร้างทีมเด็กหนุ่มที่ถูกเรียกว่าบัสบี้เบฟส์กำลังรุ่งโรจน์แต่กลับเจอเหตุการณ์สะเทือนใจ เครื่องบินตกที่มิวนิกในปี 1958 ทำให้นักเตะหลายคนเสียชีวิต แต่นั่นก็ไม่ทำให้สโมสรหยุดเดินหน้า ปี 1968 แมนยูคว้าแชมป์ยุโรปเป็นครั้งแรก โดยมีตำนานอย่างบ๊อบบี้ชาลตันและจอร์จเบสต์ ยุคที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของแมนยูคือเมื่อเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเข้ามาคุมทีมในปี 1986 เขาสร้างทีมที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกถึง 13 สมัย และพีคที่สุดคือปี 1999 เมื่อแมนยูคว้าทริปเปิลแชมป์ทั้งลีก FA คัพและยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในปีเดียว นักเตะอย่างกิกส์ สโคลส์ เบคแฮม ไปจนถึงโรนัลโด ต่างเป็นขวัญใจแฟนบอลทั่วโลก ยูไนเต็ดจึงไม่ได้เป็นแค่ทีมฟุตบอล แต่เป็นเหมือนแบรนด์ที่คนทั่วโลกจดจำ หันมามองอีกฝั่งหนึ่งของเมืองแมนเชสเตอร์ซิตี้ก่อตั้งในปี 1880 ช่วงแรกใช้ชื่อเซนต์มาร์ก ก่อนจะเปลี่ยนเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ในปี 1894 พวกเขาเคยได้แชมป์ลีกตั้งแต่ปี 1937 แต่เส้นทางไม่ได้ราบรื่น ทีมตกชั้นหลายครั้ง แม้กระทั่งเคยไปเล่นถึงดิวิชั่น 3 แต่แฟนบอลก็ยังไม่เคยทิ้งทีม จุดเปลี่ยนสำคัญมาถึงในปี 2008 เมื่อกลุ่มทุนจากอาบูดาบีเข้ามาซื้อสโมสรและลงทุนครั้งใหญ่ จากทีมที่ถูกมองว่าเป็นรองเมืองเดียวกัน ซิตี้กลายเป็นทีมที่เต็มไปด้วยนักเตะระดับโลก และในยุคของเป๊ปกวาร์ดิโอลาทัพเรือใบสีฟ้าก็ยิ่งแข็งแกร่ง พวกเขาเล่นฟุตบอลสวยงาม และคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกต่อเนื่องหลายสมัย นักเตะอย่างเควินเดอบรอยน์และเออร์ลิงฮาลันด์กลายเป็นกำลังหลักที่ทำให้ซิตี้ครองความยิ่งใหญ่ในเมืองแมนเชสเตอร์ และเมื่อสองทีมนี้เจอกันในสิ่งที่เราเรียกกันว่าแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ เกมนั้นไม่ใช่ฟุตบอลธรรมดา แต่คือศึกแห่งศักดิ์ศรี แมนยูคือสโมสรที่ก่อร่างตำนานและความสำเร็จมากมาย ส่วนซิตี้คือทีมที่ทำให้ฟุตบอลอังกฤษสั่นคลอน ไม่ว่าจะแข่งกันที่โอลด์แทรฟฟอร์ดหรือเอติฮัดสเตเดียม ทุกนัดคือแมตช์ที่คนทั้งโลกเฝ้ารอ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและแมนเชสเตอร์ซิตี้เส้นทางต่างกันแต่กลับถูกกำหนดให้เป็นคู่ปรับตลอดกาล ยูไนเต็ดคือผู้วางรากฐานแห่งความสำเร็จของวงการฟุตบอลอังกฤษ ซิตี้คือทีมที่สะท้อนพลังและความสำเร็จของฟุตบอลสมัยใหม่ และนี่คือเรื่องราวของเมืองแมนเชสเตอร์ เมืองที่ฟุตบอลไม่ใช่แค่การแข่งขัน แต่เป็นชีวิต วัฒนธรรม และตำนานที่ไม่มีวัน